คำขวัญ สตูล สตูลเป็นจังหวัดที่อยู่ใต้สุดของไทย ทางชายฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งเป็นชายฝั่งทะเลทางด้านตะวันตกของไทย อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร มีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดตรังทางทิศเหนือ จังหวัดสงขลาทางทิศตะวันออก และรัฐปาลิส ประเทศมาเลเซีย ตลอดแนวชายแดนทางทิศใต้ พื้นที่จังหวัดสตูลด้านทิศเหนือและทิศตะวันออก เป็นเนินเขาและภูเขาสลับซับซ้อน โดยมีทิวเขาที่สำคัญแบ่งเขตประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย คือทิวเขาบรรทัด และทิวเขาสันกลาคีรี พื้นที่ของจังหวัดค่อยๆลาดเอียงลงสู่ทะเลด้านทิศตะวันตกและทิศใต้ โดยยังมีภูเขาน้อยใหญ่อยู่กระจัดกระจายในตอนล่าง สตูลเป็นจังหวัดที่ไม่มีแม่น้ำไหลผ่าน คงมีเพียงลำน้ำสั้นๆ ต้นน้ำเกิดจากทางภูเขาด้านทิศเหนือและทิศตะวันออกของจังหวัด คำขวัญจังหวัดสตูล สตูล สงบ สะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์ อีกครั้งนะคะ สตูล สงบ สะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์ ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นหมากพลูตั๊กแตน